ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นด่านใหม่ในเซิร์ฟจีนนะครับ อ่า หลังจากที่หายไปนานนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่านมัมมี่นะครับ เป็นด่านใหม่นะครับ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ไม่ใช่รหัสผมนะครับ มีน้องคนหนึ่งให้ยืมมานะครับ อ่า ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ เหมาะกับการเล่นมัมมี่จริงๆเลย โอเคครับ ผมก็เข้ามาเล่นในด่านใหม่แล้วนะครับ ยังพกอะไรดี ด่านนี้ก็ค่อนข้างซับซ้อนนะ ผมยังไม่เคลียร์ โอ้ ด่านนี้มีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ คือบอสนะครับ มันจะมีปีศาจตัวหนึ่งครับ เป็นเหมือนกับบอสของมัมมี่ ตัวนี้พิเศษเยอะมากนะ ตัวใหญ่นะครับ กระโดดสูงอีก แถม คือแบบโกงมอง โกงมอง มองทะลุก็เก่งแต่ว่าคนอยู่ไหน รู้หมดอ่ะ มีบ้านเลขโอ้โกงมากตอนนี้ ตรงนี้มันโดดสูงเนี่ย โอ้ เฮ้ย ส่วนไอตัวที่อยู่ด้านล่างด้านล่างของเขาสูงนี่คือแบบ ถ้าเกิดรอดจนเหลือคนสุดท้ายหรือสองคนสุดท้ายนี่อาจได้เป็นฮีโร่นะ ฮีโร่นี่ดียังไงเดี๋ยว รอดูครับ ผมจะได้เป็นหรือเปล่าไม่รู้ แม่งไม่โดนเลย โอ้ย มา มา มาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 กูจะเป็นฮีโร่อย่าพวก เดี๋ยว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 พวกพวกพวกถอยพวกถอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์มึงไม่ถอยนะ ดึกแล้วดึกแล้วพูดเสียงดังไม่ได้ ไม่ได้ กรี๊ดเลยครับจังหวะนี้ เล่นมัมมี่ดึกๆตัวตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ เฮ้ยเข้าไปดิพวกมึงกลัวอะไรวะ รู้แล้วมึงกลัวอะไร อ๋อเหลือเหลือตรงนี้ที่สุดท้ายโอ้ย เรียบร้อย ไปเข้าไปหลบหลบอ่านี่ครับ พวกนี้จะเป็นฮีโร่นะครับ ฮีโร่คือ มัมมี่จะฟันทีหนึ่งไม่ตายครับ ต้อง ฟันมันจนเลือดลด แต่มันฟันเราทีหนึ่งตายอ่ะ เกรียนบ้างนะ ดูแต้มมันอ่ะ ได้ดียี่สิบแต้มอ่ะ ฟันทีลดห้าพันอ่ะ โอ้โห ฮีโร่โกงมาก จากถ้าเป็นฮีโร่นี่จากมัมมี่จะล่า กลายเป็นฮีโร่ล่ามัมมี่นะครับ อืม โกงมาก มัมมี่ถึงกับหนีอ่ะ แต่ตัวนี้ก็โกงนะ มีบาเรีย ฟันไม่ค่อยลดเยอะ เอาเอา สองลุมหนึ่งครับ เอาไงครับ อือหือบาเรีย อือหือ ฟันลดแค่สองพันครับ โอ้โห ดูเลือด ดู ดูเลือดบอสนะครับ โอ้โห จากแปดพันเหลือพันเจ็ด สุดยอดเลย <laughs> กูว่ามึงไม่รอดหรอพวก ฮีโร่สองตัว เอารอดเว้ย โอเคครับ ผมจะพยายามให้ ให้ผมเป็นฮีโร่นะ อยากลองเป็นดูสักครั้ง อียาพวกนี้แม่งเจ๋งเลย โอ้ใส่ลูกทีละนัดได้ ไม่เอาไม่อยู่ ไม่อยู่มึงไม่ปลอดภัยเว้ย ไปไหนดีวะ เอ้า กูได้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ย ได้เป็นทีเด็ดเลยครับ ได้เป็นตัว อ่า ปีศาจ ปีศาจมัมมี่ครับ กด F นี้ขึ้นบาเรียนะครับ แม่งแรง กดมันโดนไหม ว้า
我要回归王的怀抱
นี่ครับเหมือนกับว่ามีโอมองนะครับ รู้ทุกสิ่งว่าแม่งอยู่ไหนกัน
残酷的现实吧
นั่น อ่า ไอ้เหี้ยแอบเว้ย ย่องไปครับ ย่องไป เอาตัวฟรีเปล่าวะ อ่า ได้ตัวฟรีครับ หนึ่งตัว
法老王
ถั่วเอ้าแม่งขวดไม่โดนปิงเยอะ
终将统治世界。
ปิงเยอะ <laughs> เอาแอบเว้ย ย่องย่องเข้าไป เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน เออ กดบาเรียครับ กดบาเรียแล้ว โดน โอ้โห ไม่โดนครับ โอ้ย โดน โดน ปิง ปิง ปิงช่วย อ่า ไปกลัวนะครับ เดี๋ยวบาเรียเราก็เพิ่มครับ ห้าวิเว้ย ไปกลัวมัน ตันละหนู เออ ตัวนี้โกง เฮ้ย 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 บาเรีย โดนจัง ไปเว้ยพวก โดดไปทัน เฮ้ย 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 เดี๋ยวเด้ เล่นก่อน โอ้โห ตายเลยครับ ไม่เป็นไร
像我们一样享受永生。
เสเสเสไม่ทัน พอไหม
可怕的死亡！
ไหนวะ
我会让你们生不如死。
เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะมึง ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพวกมึงโดน ทำดูดิ
法老王终将统治世界。
ตัวนี้กันเหรอเออ
做强大的人类
กันก็เรื่องมึง ตัวนี้กัน
让我兴奋，
อะไรของมึงเจ๊
赐予你们最可怕的死亡。
ไอ้เหี้ย สวนไม่โดน โอ้แม่งเอ้ยเป็นตัวที่เสียฟรีเลย
你们会为此付出代价，你们无辜
ไม่ค่อยโดน โลกแม่งอาวุธหนักเก่งนะ
夺走一切，你们会为此
โดดสูงมากตัวนี้
接受残酷的现实吧。
หืม ถึงแล้วถึงแล้วไอ้เหี้ยตบไม่โดนเอ้ยเฮ้ย
像我们一样，
เจ๊เจ๊
你们会为此付出代价。
เจ๊มันลงมาแล้วอุ้ย อะไรของกูวะกดแค่นี้ไม่โดน
杀光他们！接受残酷的现实吧，
โอ้ ไล่มึงนานแล้วเนี่ยให้กูตบโดนเลย
人类。
ปิงอ่ะแต่ว่าปิงเนี่ยตบไม่โดนเนี่ยปิงร้อยแปดสิบ อ่างอ่ะอ่าง
像我们一样
แม่งขวดตั้งนานโดนเพื่อนแย่งแน่เลยกูว่านะ
享受永生吧！
กูว่าโดนเพื่อนแย่งแน่เออต้องเป็นกูดิ
你们会为此付出代价。
มึงอยู่ด้านบนใช่ไหม
法老王
เดี๋ยวกูไปหาไอ้พวก
终将统治世界。
ขึ้นไงอ๋อ กดบาเรียก่อน
杀光他们！
กดบาเรียแล้วพวกไม่ได้หรอก
像我们一样
งูมาดิงูมาดิ
享受永生吧！
เอาเองตรงบนตรงล่างสองตัวเอาบนก่อนแล้วกัน เอ้า แพ้ว่ะ โอ้ โอ้ยสะใจว่ะตัวนี้โกงดี
他们来
<laughs> โอเคครับเป็นคนต่อหนีหนีหนี อุ้ย จะไปตรงนั้นยังไงวะเดี๋ยวหลงทางว่ะ เฮียไม่เหลือทางให้กูขึ้นเลยพวก หายละ บอสมันอยู่ใกล้แล้วหรือเปล่า ไป
这不是真的。
เอาแล้วเว้ยมันเกิดตรงนี้ ยิงไม่โดนเลย วิ่งหนีครับจังหวะนี้ ระเบิดอะไรวะเนี่ยเครื่องดูดิ ไม่เป็นไรเก็บใหม่อุ้ยแม่งรั่วไอชิบหาย มาทางนี้เร็ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โหไอสัตว์ ตัวฟรีของกู จมดูดิ ไม่ได้เอ้ามือหาย อยู่ไหนเออเดี๋ยวไปเอาตัวเมื่อกี้กัน ยังไม่ชำนาญทางนะเอ้ยเหลือฮีโร่ ฮีโร่มีตัวเดียวนะครับล่าแม่งเลยฮีโร่อะ ฟันทีหนึ่งตายไม่กลัวมึงหรอกเว้ย ดูมัน ได้หนึ่งทีแล้วเว้ยหนึ่งทีแล้วเว้ย ได้หนึ่งทีแล้วเว้ยเอ้ยดีใจโอ้โหแม่งฟันทีเดียวตายเอ้ยฮีโร่มีสองตัวนี่มา เหลือบอสตัวเดียว โอ้เหลือบอสเหลือบอสกับตัวฟรีนะครับ บอสจะไปสู้อะไรวะฮีโร่ทั้งสองตัว เอ้ยบอสสู้เว้ยบอสสู้เว้ยเอาดิ บอสกูเลือดเก้าพันอะ เล่เอาดิกด barrier แล้วไม่กลัวเว้ยบอสบอก กลัวอย่างเดียวครับบอสนี่ บอสกูไม่ธรรมดาเว้ยอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่แอบก่อน อืมโอ้ยโอ้ย เป็นเหรอไม่เป็นไอ้เชี่ยเป็น โอ้แล้วใครเสือกยิงกระจกวะข้างกันขนาดนี้ เอออยู่รวมกันเป็นหมูเนี่ย บอสเว้ยบอส เดี๋ยวดูบอสบาเรียเว้ย บอส ไปเทพ โอ้ย ไหนดีไปไหนดี คืนนี้ละเว้ย ขึ้น แอบแอบแอบ อ้าว เอ้ยไอ้เหี้ยเนียนไอ้สัตว์ ดีนะกูตาไว เอ้ากูเจอเพื่อนแล้วเอาเพื่อนอยู่ด้วย มันมันมันขึ้นไปไงวะอ๋อทาง เดินมั่วแล้วไม่ต้องหลัง อุ้ยเจอตัวฟรีว่ะ เอ้ยฟาโล ทำอะไรของกูวะโอ้เล่นสไนยากว่ะเปลี่ยนปืนดีกว่า ปืนปืน มีปืนอะไรบ้างเนี่ย เอ็ม สี่ อัน ตรงนี้มีนะ ตัวเข้าไปเลย เข้าไป เรียบร้อยครับ เอา เกียนเอ้ย ดำด้วย โอ้ตัดตายเลย เห็นไว้เงียบเงียบเงียบ มันไม่เห็นเว้ยมันหันมาแล้วอุ้ยแม่งไม่โดน <laughs> เอาไว้พวกสองหนึ่งเว้ย มันติดเว้ยมันติดติดเหี้ย ตกลงได้เขาเว้ย แต่สามตัว ถ้าเกิดเป็นตัวนึงก็เหลือฮีโร่สองใช่ไหม เอาเล็งเล็งกันใครจะเป็นฮีโร่ อ๋อในอุโมงค์ตัวหนึ่งแน่เลย ไม่รอดแล้ว เดี๋ยวไปในอุโมงค์ก่อน แล้วทางอุโมงค์อยู่ไหนวะ เอออยู่นี่แม่งหลงทาง เออนี่ไงเหลือฮีโร่ตัวสุดท้าย ออกไปกูจะตบมันพวกเราไป เราไป สัตว์เอ้ย ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่กูจะข่วนฮีโร่ ได้หนึ่งทีเว้ย เอาดิบอสเออบอสกูสู้ตายเว้ย กูแม่งไม่เคยเป็นฮีโร่เขาอะแม่งไม่เคยรอดอะ
人类的希望是最大的力量。
เออเอ็มสี่อะ ไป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  ไปครับรีบไปรีบไปรีบไป โอ้ยตก อย่าบอกนะมึงยิงกระจกแล้วให้กูอยู่ด้วย อย่าเพิ่งยิงไอ้สัตว์อย่าเพิ่งยิงกระจกให้กูอยู่ด้วยให้กูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วย เฮ้ยบอสมาบอสมา เหี้ย บอสโคตรส้นตีนเลย เดี๋ยวไปเอารูก่อน รูว่าแต่รูเออรูอย่างนี้ มีตัวนึงไหม อุ้ยแม่งกับระเบิด เอ๊ะ ไม่โดนไอ้เหี้ยชิบหายเดี๋ยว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 ขอออกไปตั้งหลักก่อน เป็นชุดเลย
法老王引领我们走向胜利。
เข้าอีกรอบไว้ไม่ยอมแพ้ คราวนี้กด F เข้าไปเดี๋ยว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 พวก ไอ้เหี้ยไม่โดนวะ
夺走一切
โดนแล้วเว้ยเอ้ย ตรงหน้าไม่โดนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน แม่งเอ้ยโดนอีกละ เอาใหม่ครับเอาใหม่
法老王的带领下，冲破人类。
ไหนวะ หลงทางเว้ย ทางมันซับซ้อนยังวะอ๋อด้านบนด้านบน ไม่ถึงวะพวกขออ้อมเนี่ย ขึ้นครับขึ้น ไม่เห็นเว้ยไม่เห็นเว้ย ลอยแม่งเลย <laughs> ดีมากบอสที่ลอยกู ไปเอาไปพวก นี่บอสกูทีเด็ดเข้าไปแล้ว โอ้โหกูโดนลูกหลงกูโดนลูกหลง แล้วลอยเพื่อนกูอะ เจอ ออกไปอีเจ๊เออ ออกไปกูจะเข้า
木乃伊是永生
เข้าไปยากแม่งต้องก้มเลย เดินแบบนี้ไม่มันว่ะ ไปก่อน
法老王引领我们走向胜利。
เหลือแต่ตรงนี้แล้วใช่ไหม อ่ะฮีโร่ออกมา ฮีโร่อยู่ไหน ฮีโร่อยู่ในรู มาอีเจอีเจ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเลยทีเดียวตายเลยเลือดหกพันกว่า
这不是真的，这不是真的。
อืม โหดเว้ยโหดเว้ย เรียบร้อยครับ ยังเหลือตัวหนึ่งเว้ย โหมัมมี่ห้าตัวจะรอดไหมเนี่ยฮีโร่ตัวหนึ่ง เคยเห็นไหมมัมมี่หนีคนน่ะ <laughs> มัมมี่หนีคนน่ะ <laughs> เอาไงพวกเอาไง สักทีเอาสักทีเข้าไปที่พวกต่อยมัน โอ้โหโง่อีก โง่อีก
覆灭人类最后的希望。
ไปทางไหนวะเฮ้ยขึ้นขึ้นตู้กระจกขึ้นตู้กระจก ไอ้เหี้ยยิง แม่งเอ้ยสัส ยิงแม่งให้หมดเลยเหี้ย พวกมึงไม่ต้องมา ไอสัตว์แคท เอ้ยเหี้ยบอสอยู่ตรงหน้ากูเลย คุยจะรอดไหมเนี่ยบอสบอสอย่ากดอย่ากด F นะมึง แค่นี้กูก็ไม่มีโอกาสรอดแล้วพวก <laughs> เอ้ยสเต็ปที่ดีน้อง เอ้ยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย หนีเว้ยหนีเอ้ยมันมัน โอ้ยบอสตามโอ้โหไอสัตว์ ตามอยู่ไหมตามอยู่เฮีย เอาไงดีไงดี มันโปรมองนี่หว่าไอสัตว์แล้วกูจะแอบทำไมวะต้องสู้ดิ เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้เฮียตู้กระจกกัน กลับไปล้างแค้นกัน อ้ออ้อยังไม่โดดเลยมันยิงกูละ ฮึบแม่งไม่ไม่มีโอกาสถึงเลยบอสมึงโดดสูงอะ อ๋อบอสแม่งก็เจ็บหนักเว้ย แม่งเป็นหมดแล้วอะแต่ที่ตู้กระจกหน้า ฮีโร่ รอไว้ เอ้าล่วง อ๋อศพล่วง อยู่ไหนอยู่นี่อ๋อทางตัน อ้อมอีก เอาหมดแล้ว ยังเหลือตัวหนึ่งเว้ย เอาแล้วมันอยู่ไหนวะ
这不是真
นี่ แม่งโดนทีเดียวอีกแล้วอ่ะ ดูดิ ฟันยิ่งกูเป็นนะพวกกูเป็นไร ฟันมันละมากเลยนะมึง
这就是你要的梦世界是我们的迈向胜利的最后冲锋
ระเบิดหมีครับระเบิดหมี จีดิงจีดิง เออเพื่อนทำได้ดีมากยิงกระจกแม่งให้หมดเลยย้ายมันมา แค้นมันครับเราไม่ได้ขึ้นมันก็ไม่ต้องได้ขึ้น เออใครเป็นไอสัตว์มึงเป็นเหรอ เพื่อนเป็นโอ้ย โอ้โหทำไมกูโชคดีอย่างวะ เจอบอสอยู่ใกล้หลับตาแล้ว เออเออเอ้ย
没事
เฮ้ย
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.